สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านอมชาแนลเจ้า วันนี้จะมาทำจอผักกาด จอผักกาดใส่กระดูกหมู ก็มีผักกวางตุ้งดอก ผักกาดจ้อนยอดงามๆเลยนะเจ้า แล้วก็มีกระดูกหมู ป้านอมได้สับเป็นชิ้นแบบนี้เนาะ มาดูเครื่องปรุงกันก่อนเจ้า เกลือ ผงปรุงรส หอมแดง กระเทียม กระเทียมนี่เยอะหน่อยนะเจ้า เดี๋ยวป้าจะแบ่งไว้ทำกระเทียมเจียวตวยเนาะ กะปิ ปลาร้า พริกแห้งคั่ว แล้วก็น้ำมะขามเปียกเจ้า ไปลงมือทำกันเลยเจ้า ตั้งหม้อต้มน้ำแล้วก็ใส่เกลือลงไปเจ้า แล้วก็เอากระดูกลงไปต้มก่อนเจ้า ต้มไว้ตรงนี้นะเจ้า ป้านอมจะไปเด็ดผักแล้วก็ไปโขลกกระเทียมก่อนเจ้า มาโขลกตำกระเทียมก่อนนะเจ้า ตำ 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 แล้วก็ตักออก แบ่งออกครึ่งนึ่งเนาะ เอาไว้ทำกระเทียมเจียว แล้วก็เอาหอมแดงลงไปโขลกตำกับกระเทียมนี่เนาะ อ่า แหลกประมาณนี้เจ้า แล้วก็เอากะปิลงไป ตามด้วยปลาร้า โขลกกับกระเทียมหอมแดงนี่เนาะ บางตี้บางบ้านก็จะใส่ถั่วเน่าแผ่น อันนี้ป้านอมบ่ใส่เจ้า อ่า ได้ประมาณนี้เนาะ พักไว้ตรงนี้ก่อน มาดูตี้หม้อต้มกระดูกหมูก่อนเจ้า โอ้ น้ำต้มกระดูกเดือดขนาด ช้อนฟองออกก่อนเจ้า แล้วก็เอากระเทียมหอมแดงเครื่องตี้โขลกลงไปเลยเนาะ ตักน้ำมาล้างครก เติมน้ำล้างครกลงไป ตามด้วยผงปรุงรส ใจ๊เวลาต้มกระดูกเมินหน้อยนะเจ้า น้ำจอผักกาดจะได้หวาน จากก๋านตี้เฮาต้มกระดูกนะเจ้า ทีนี้ก็ใส่ผักกาดลงไปเลยเจ้า ใส่ไปหมดเลยเนาะ เดี๋ยวมันก็จะยุบลงไปเอง คนเหียสักหน้อย ต้มจ๋นกว่าผักสุกเจ้า ทีนี้ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเลยเจ้า หนึ่งทัพพี สองทัพพี แก๋งเยอะนะเจ้า ใส่ไปสองทัพพีครึ่งแล้วกั๋น สองทัพพีครึ่ง เดี๋ยวชิมก่อนเนาะ ชิมก่อน อืม รสชาติพอดีแล้วเจ้า ลำขนาด สุกแล้วเจ้า ปิดไฟแล้วเนาะ ตั้งกระทะ เฮาจะมาเจียวกระเทียมก่อนเจ้า แล้วก็เอากระเทียมเจียวโรยด้านหน้าเลยเนาะ ตามด้วยพริกขั่วเลยเจ้า หักเข้าใส่เนาะ ก็ได้ประมาณนี้เลยเจ้า จอผักกาด เพื่อนๆท่านใดที่มีโอกาสได้มาแอ่วตังภาคเหนือ ก็จะได้ฮู้จักเมนูนี้เลยเจ้า จอผักกาด ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้านอมตวยนะเจ้า แล้วปะกั๋นใหม่ สวัสดีเจ้า